วันนี้นนทิยาก็มีแนวทางตำเล่าของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้มาแล้วนะคะ ให้บ่หลายโตนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้ยเมื่อเมื่อวานน่ะผมไม่ได้โทรไปถามแม่เด็กแฝดน่ะมันบอกให้ตอนเช้าวันหวยออกทุกทั้งบนทั้งล่างเลยตามตัวต่อตัว
สวัสดีค่ะ โอ้เสียดาย
เขาเขาว่าเขามัวแต่ยุ่งไม่ได้โทรมาบอกแม่เขาเขาได้เป็นแสนเมื่อโอ้ยเสียดาย้
โอ
เดี๋ยวถ้าได้ยังไงผมจะโทรด่วนแล้วบอกให้ก่อนเที่ยงก็ได้
ค่ะค่ะ
มันบอกถูกคู่ด้วยเนี่ยครับ
ซื้อทันอยู่แล้ว แล้ววันนี้มีแนวทาง ตำลาวใช่ไหมคะพ่อ
ครับแล้วไทยจะเอาวันหลังใช่ไหมครับ
วันหลังก็ได้ค่ะ วันนี้ตำลาว
ครับแต่ส่ง ครับแต่ผมผมส่งไปให้เลยนะครับไทยครับครับอาครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะอันนี้เอาวันนี้ตำลาวก่อน
ครับ เอาเลยเนาะ
ค่ะ
ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาวันที่สามพย
ค่ะ
หกแปดนะครับ
ค่ะ
เลขคำนวณของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ ให้วิ่งรูดเจ้าบนครับ
ค่ะ วิ่งรูด เก้าบน
แปดล่างครับ
วิ่ง แปดล่าง
ครับจับคู่สามตัวบน
เดี๋ยวนะคะ
ห้าเก้าหนึ่งครับครับ ผมไหวผม
บน สามตัวบน
ครับ
สามตัวบนตัวไหน
ห้าเก้า ครับห้าเก้าสามครับ
ห้า เก้าสาม
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
แล้วก็ ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
เน้นที่ห้าเก้าสามหนึ่งเก้าสี่ครับ
เน้นห้าเก้าสามและหนึ่งเก้าสี่
ห้าแปดเก้าตัวกันครับ อาทีนี้ สองตัว
สองตัว
บนล่างให้ไปเก็บ ครับ
สองตัวบน
ไปกลับด้วยบนล่างครับ เก้าสามเก้าสี่ครับ
เก้าสาม เก้าสี่
ครับตัวเน้นครับตัวกันแปดเก้า
กันแปดเก้า
หกเจ็ด
หกเกตนี้ตัวเน้นหรือตัวกัน
ตัวกันครับแล้วก็ห้าห้า
หกเจ็ด แล้วก็ห้าห้า
ครับส่วนสี่ตัวให้ ชุดเดียวครับ ห้าห้าเก้าสามครับ
สี่ตัวมีห้าห้า เก้าสาม
ครับมีแค่นี้แหละครับ ก็
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปกับบนล่าง
ครับไปกับบนล่างหมดเลยครับ
ตอนนี้น้องนุ่นอยู่ด้วยก็เลยเขียนไม่ทันเดี๋ยวนะคะอาจารย์
ครับ ก็ผมก็ดูคุณนนทยาอยู่ด้วยแหละติดตามตลอดเลย
ค่ะแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์แนวทางตำลาวงวดวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกแปด วิ่งลูดเก้าบนวิ่งลูดแปดล่างจับคู่ ห้าเก้าสาม หนึ่งเก้าสี่ ห้าแปดเก้าเน้นที่ห้าเก้าสามกับหนึ่งเก้าสี่ สองตัวสามารถซื้อได้บนล่างเก้าสามเก้าสี่คือตัวเน้นแปดเก้าหกเจ็ดกับห้าห้าคือตัวกันหรือตัวรองเลขสี่ตัวมาชุดเดียวคือห้าห้าเก้าสามทั้งหมดทั้งมวลนี้ ไปกลับบนล่างตรงกันไหมคะอาจารย์
ครับตรงกันถูกต้องครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางตำราของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เพิ่นบอกว่าปล่อยก่อนบ่อยากเอาไว้นะนะคะปล่อยที่หลังจะว่าลอกการบ้านนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะตำลาวด่วนๆนะคะ